อิสเมลต้องโดน เฮ้ย ไหนลอง hand roll ดิว่ามันยังโกงอยู่เหมือนเดิมปะไม่ได้เล่นนานละ เจอ hand roll อ่ะ มาอิสเมลคุงเจอหมัด hand roll ผู้ขี้โกง โอ้ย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 คิมุระคุงเหรออุ้ย ผมไม่ได้เล่นนานไอ้หมัดนี้ก็เล่นยากอยู่เฮ้ยมันหลบคิ้วอ่ะ อืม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  โอ้ย ผมไม่ได้เล่นนานแล้วไม่งงงเหมือนกันเว้ยหมัดนี้ อืม เออ เออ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  เออเข้าไป จุกเข้าไปหนึ่งที ขู่ไปก่อน เอานี่ไงอืม ก็ยังเหมือนโกงๆอยู่เหมือนเดิมอะเออ เออเอ้ยเมื่อกี้มันมือฟ้าว่ะ โอ้ โอ้ย มือฟ้าเหรอคือ อืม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  อืมรัวดีรัวดีเอาเอาอ๋อมันโจนี่หว่าโถเอ้ยก็ว่ามันมือฟ้าอะไรวะโอ้ย โอ้ยโอ้ย อืม โจเหรออืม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  โอ้ไม่ได้เล่นนานแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเล่นอ่อนลงว่ะ เออ อืมเอ้ยแต่ตัวมันก็โกงอยู่ เออเตาะเตาะไปสองทีเอา เต็มหน้าเลยเออ ตอนนี้ผมทำได้ยี่สิบเอ็ดแล้วลืมว่าขาดสไตล์อะไรต้องให้ฝ่ายตรงข้ามใช้สไตล์อื่นที่ไม่ซ้ำ quest ไม่ใช่พี่ใช้สไตล์ทุกสไตล์สู้เอ้า เวรกรรมเข้าใจผิดเหรอเนี่ยโอ้ เหลืออีกสิบหกชั่วโมงโอ้ไอ hello คาโก้สวัสดีครับสวัสดีคาโก้ด้วยครับ เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าว่าใคร อืมอืมอืม อืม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  อืมโอ้ยโอ้ย โอ้ย อืม อืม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 เออ เซิร์ฟสิงผม bug อ้าวเจอ ping สองร้อยไม่ใช่ bug แล้วมันเป็นที่เน็ตเราแล้วล่ะ ดูจากสภาพ เออ เออ โอ้ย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 มันปิดไฟว่ะ ปิดไฟเหรอ โอ้ยโอ้ย ปิดไฟเหรออืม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  อืมเอาไปกินเลยแล้วกันปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟดีนะปับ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 ตาปิดไปเลยแล้วกันอย่างเงี้ยอยากอยากมืดก็ไม่บอกเออนี่ไง อยากมืดก็ไม่บอกอืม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  อืมอืม เออเอาจะแถมแล้วหน่อย เออนี่ไงอยากมืดก็ไม่บอก อยากมืดก็ไม่บอกน้องเปา เออ น้อง เอฟ ซี เปานะจ๊ะ เฮ้ย เปิดก่อนได้ปูดอืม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  อืม อืมโอ้เฮ้ยมันเคาน์เตอร์ช้าว่ะ เออ อืม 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 อืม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  โอ้ย โอ้ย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 มันนัวว่ะ เอาโดนอีกแล้วโอ้โหเอ้ยโดนประจำเลย เออโดนอีกแล้วครับท่าน ขาประจำ อุ้ยเอ้ยจะตกเวทีเอาวับลงเวทีมาอืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมเอ้ยเอ้ยคุมคุมเชิงอุ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลยว่ะ อืม อืม อืมอืม อืม อืม อืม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 เออมันก็ยังโกงอยู่ดีโอ้ยแต่หมัดไอโจมันก็เร็วเหมือนกันนะ หมัดโจก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน อืม โอ้ยโอ้ย โอ้ยแตกโอ้ เอาว่ะ เขาบอกว่าถ้าอยากได้แบบจริงจังต้องเขียนทุกสไตล์ในกระดาษแล้วค่อยขีดสไตล์ที่เจอแล้วอ๋อ เอ้าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าว่าเราจะไปเจอกับอีกสไตล์ อุ้ยอุ้ยเราทำให้น้ำหมด เอาโดนอีกแล้วโดนทุกตาเลยว่ะเฮ้ยโอ้ แต่ไม่ทันแล้วจำไม่ได้โอ้ เวรกรรม เฮ้ยมันใกล้ครบยกจังวะเนี่ยไอ้บักโจเนี่ยเฮ้ยโอ้โหยกสุดท้ายเลยนี่ว่ะ อุ้ยอุ้ยอันตรายอันตรายไม่ได้ละ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อืมอืมเอาอีกนิดเดียวเองโหเอ้ย โอ้โหถึงขั้นต้องเตาะเลยอ่ะ โอ้ยอุ้ยคุณขาแตกได้ไงวะเมื่อกี้กดหลบแล้วนะเฮ้ยสวยแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย อืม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  เออเอาว่ะเฮ้ยเรายังมีอันติอยู่ อันติมันจะต้องใช้ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไหม ถึงจะขีดเอาว่ะเฮ้ยต้องเค้นพลังละต้องเค้นพลัง เค้นพลังอืมเจอเค้นพลังแน่ เอาว่ะเค้นอุ้ยโอ้โหถึงได้ไงวะ อุ้ยถอยก่อนอืมอืมอืม อืมเอาว่ะ อืมอืมเอาว่ะเค้นพลังซุปเปอร์ไซย่าร่างสาม ร่างสามมาแล้วร่างสามอืมอืมอืม เอาเราไม่อันติแล้วโถ่เอ้ยอะไรวะเนี่ยผิดแผนว่ะผิดแผน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออดีว่าทันพอดีเมื่อกี้ เออ เฮ้ยไอเชิงก่อนเชิงอืมอืม อืมเชิงเชิงอุ้ยโหถึงได้ไงวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะขีดแล้วเออพอดีเลยเกือบขีดโอ้โห เอาว่ะเกือบขีดว่ะ <laughs> เฮือกสุดท้ายว่ะเฮือกสุดท้ายเออ นี่ไง <laughs> โอ้โหพลังเฮือกสุดท้ายยังกลับมาได้ว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> เกือบเกือบเกือบไปเหมือนกัน เกือบไปหวัน เออ